85,000 85,000
ไปห้าม
สูงยาวครับสูงยาว <laughs> ไงก็มูแล้วว่าตัวนี้ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ เรามาดู ราคาวัวที่ตลาดวัวบ้านคลองสารครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ดูวัวครับดูวัว จะลงคลิปวัวทุกวันอังคารครับตลาดคลองสาร ดูรวมๆกันครับ วัว
บ่ได้ออกมาจากรถ
ดูวัวกันครับ ขอถ่ายรูปติดหน่อยเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
ดีจริงดีจังถ่ายรูป
ครับเอาไปลง YouTube ครับ
โอ้ ถ่ายเลยมันดีลงนะ
เก๊กรอ
<laughs> มาซื้อหรือมาขายครับเนี่ย มาซื้อเหรอ
คือว่าออกอยู่
ตลาดวัวคลองสาร บ้านอย่างบ้านคลองสารบ่ครับเนี่ย เราดู รอบๆก่อนครับ ตลาดงัวคลองสาร เพชรบูรณ์ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อครับ โอ้ ดู บรรยากาศรอบๆ วัวเยอะวัวเยอะ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ขออนุญาตครับเดี๋ยว ดูก่อน งัวเยอะงัวเยอะ เดี๋ยวผมถามเขาอีกทีก็ดูกัน งัว บรามันบรามัน ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ มาอย่างเจ้าอ่ะ
ก็มาเบิ่งว่า เจ้านะ ไปเบิ่งควาย ลาบกินเนี่ย
โอ้ หัวจังหวัดตากเหรอ
มาพูดละตากสุโขทัย
15,000 15,000ครับ 15,000 คนจังหวัดตากติด อีกแล้วครับ ตลาดงัวคลองสารเพชรบูรณ์ครับ ทุกเช้าวันอังคารครับเช้าวันอังคาร ข้างถนนสาย ลมสักเพชรบูรณ์นี่แหละครับ งัวมาอีกแล้ว ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น23,500ตัวนี้22,500ครับผม
23,500 22,500
ครับ
มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
มาจากจำแงกวังสะพูครับ
สามแยกวังสมพู โอ้ บามันเนาะครับเนี่ย
ครับ
ติดต่อได้ครับตลาดคลองสารหรือว่าติดต่อกับเจ้าของก็ได้ครับขอเบอร์โทรได้ครับ วัวครับสวยๆครับสวยๆบามัน
มาเลย มา 082
082
080
080
9213
9213ซื้อตายังครับ
ครับผม จะเศร้าครับ
ตาเสาตาเสาสามแยกวังชมพูครับ
ครับผม
ตัวสีดำนี่สวยเนาะ
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ130หรือเปล่า
ประมาณนี้นะครับผม
125 130เนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับให้ไปลง YouTube
ครับผมขอบคุณครับ
วัวครับวัว ดูวัวครับวัว
อันนี้ไปส่งเขาคอไงแม่ เฮ้ยประทันแทงดงแทงดังเลย เขาคออย่างเดียวเลย เขาคอ ราคา
ขอถ่ายรูปหนะครับ
แก่นะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ นี่มาขายนะครับ โอ้ ตัวนี้สวยปลามันปลามันตัวผู้ ผู้แดงแดงไม่เท่าไหร่ วัวครับวัวครับวัวกำลังเป็นสาว
ไปซื้อตกตัว17อยากให้ขายแต่ขาดทุนเท่าไหร่
มีวัวเอามาขายได้ครับอยากได้งัวมาซื้อตลาดวัวคลองสาร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ สายเข้าเมืองจากลมสัก ใกล้จะถึงราชภัฏแล้วครับ มาอีกแล้วครับวัวมาอีกแล้ว ว้าว มาเดียวมาเดียว
ตัวไหนครับ
เอา ดูของตัวแรกก่อนตัวแรกก่อน
ตัวนี้16,500
16,500ตัวเมียตัวผู้
ตัวนี้20,000ตัวเมียนี่26,500
26,500บามันบ่เนี่ยนะ
ประมาณครับ
ตัวต่อมาเนี่ยตัวเมีย
ตัวนี้ 17,500
17,500ครับ
เมีย
ตัวสุดท้าย
นี่ก็20,000
20,000โอ้ งามงาม ราคาได้ครับใครมีงัวเอามาขายครับตลาดคลองสารครับ ใครอยากได้งัวไปเลี้ยงมาซื้อครับ มาจากบ้านใดครับเนี่ย
ชนแดนครับ
ชนแดน
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
088
088
274
274
2967
2967
ครับ
ติดต่อมาซื้องัวได้ครับ วัวชนแดน ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพง
ก็ตัวอย่างนั้นมันนัวอะไรน่ะ
ลองดูครับ
ตูดดีตี ดูหลังจะได้เรื่องน่ะ โอ้ยไงบอก
วัวครับวัว
งัว ทรงเนี่ย โอ้ยอย่าว่าเถอะนี่ก็ยังแม่มาได้งัวไปปล่อยกินยาไปเถอะเดือน ถ่ายเด้อ
วัวครับ
ตัวนี้เคยให้90,000ทีนึงแล้ว ขายเลี้ยงมาจากปีแล้ว สมัยโควิดดำก็ว่า
วัวครับวัว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ รอเจ้าของก่อน เจ้าของไปไหนไม่รู้
นี่ ไปมันไม่ได้ขายหรอก ไปก็ไปปล่อยกินหญ้าเนี่ย จนแม่ไปขายไม่ได้ไหมจะขายไง โอ้ย
ถ้าไม่ลงก็ห้ามขายคนอื่น
300 ฮะ เอ๊ะค่าก็200ฮะเอ็ม
แต่ถ้าไม่ลงก็ห้ามขายคนอื่นก็ต้องขายให้วันนี้
เอา
ถ้าขายคนอื่นก็เปลืองเลยละ
โอ้ยราคามันเต็มแล้ว มันได้ไม่ยากหรอกครับมันคาดให้กันนี่เด็ นี่
เอา
งัวมันก็ยังว่านะวัวไซนี่มันค่อยมีคน
ไปถ่าย
โอ้ย
ราคายังไม่ได้เลย300เด้อ
เออ
ไปถ่ายเลย
ห่างกันอยู่ 300เอาขายขายขาย
ขายเถอะ ไม่ได้ไปนั่นหรอกขาย
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ขายหน่อย22,500ครับ
22,500 22กับขายนะเอา
ขาย22 300ก็จะมาขายอีกค่า200เอาเงิน200ค่าน้ำมันนี่แหละ
22,500ครับ
ไม่ใช่ว่าค่า เดี๋ยวนี้
วัวครับวัว ราคาพอได้อยู่ครับไม่แพงเท่าไหร่
บ่ได้ของเขาแล้วบ่เอาหมื่นกันนะ
ปล่อยก็มาครับ ขอดูวัว ขอถ่ายรูปเลยนะครับ ไม่ได้เอาลงเหมือนควายแล้วมัน ไม่ได้มัดเชือกเนาะ
อ๋อ
ในตัวละเท่าไหร่ครับ
เลยเรียกว่า27
27ทุกตัว
ต่อรองได้
27,000ครับ27,000ทุกตัวครับ ราคาพ่อค้าตั้งไว้ครับ บามันบามัน ครับครับ โอ้หัวดำหัวดำ เอาไป ลง YouTube ครับ
อ๋อ
ขอเบอร์หน่อยครับเผื่อมีคนติดต่อมา
086
086 ครับ
891
891
7864
7864 ครับ วัวบ้านไหนครับเนี่ย
บัวบ่อไทยค่ะ
วัวบ่อไทยครับบ่อไทย ใครสนใจติดต่อมาได้ครับทางช่องนี้เลยครับหรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์เลยครับ ผมครับ แพงพอไดครับเพื่อนขายแพงพอไดจะของเพื่อนพอไดครับ ไม่ไงนะ55,000แม่ลูก มันก็จะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่น ขายแล้ว
โอ้งอตัวนี้ออกก่อนนะเอ็ม ลอกมาก่อนเนี่ย เอาจะตึงลงว่า
ขายแล้วครับ
เอ๊ะ โอ้ลงมาแล้วนะ ออก5 เดือน เสียงแม่แต่เว้ยลงมาไปเนี่ย
ขายแล้ว ตกลงขายจากบ้านอ่ะบัดเนี้ย500ที22,400ครับเอา ราคาได้ก็ขายก็ซื้อ
22,500ตี
400
400
มาอย่างเจ้า มาซื้อหรือมาขาย ขายเท่าไหร่ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
ขายเลยครับขายเลยก็ไม่เอาครับ
<laughs> ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
65,000ครับห่อไว้
65,000แม่ลูกครับ อุ้ย65,000
ซ่อนเงินกันนี่
อังกอร์ครับ มาซื้อหรือมาขายครับ นี่บ่ โอ้ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายได้นะครับ ขอถ่ายวิดีโอได้นะครับ ขอถ่ายวิดีโอหน่อย โอ้ สวยงามงัวตัวนี้สวยงาม น่าจะสูง1.80 มตรนะครับเนี่ย งัว โอ้สวยสวยสวย สูงใหญ่ สูงยาวเขาดี85,000ครับ หัวงามสูงยาวเขาดีครับ โอ้ น่าจะสูง170นะ85,000 85,000
ไปห้าโอ้ไม่ขายแล้วครับ ขายขาดทุนละ25 ขายเฉยๆนี่แหละ
สูงยาวครับสูงยาว <laughs> ไงก็มูแล้วว่าตัวนี้ <laughs> วัวครับวัว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่บอกไว้28,500จ้ะ
28,500ครับ ไม่ไงแล้วไม่ไง แล้วตัวแดงนี่นะครับ
ตัวแดงร้องไว้17,500
17,500ครับ วัวครับวัวแม่ลูกบ่
แม่ลูกนี่ตัวท้ายนี่แม่ลูกจะร้องไว้35,000
แม่ลูกนี่35,000ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ35,000ไอ้แดงนี่17,500โอ้งามงาม งามงาม มาจากบ้านไหนครับ
มาจากชนแดนจ้ะ
มาจากชนแดน ครับวัวชนแดนครับวัวชนแดน ตลาดวัวของสารครับเพชรบูรณ์ มีงัวมาขายได้ครับอยากได้งัวมาซื้อ มีทุกราคาตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไป มาใกล้ๆแสน ใครมีงัวมาขายครับตลาดนี้ได้ขายดีครับ
มาอยากลง
พอถ่าย วัวเยอะพอสมควรครับ ตลาดคลองสารนะครับตลาดคลองสารอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ มีงัวเอามาขายได้ครับอยากได้วัวมาซื้อ มีทุกราคา เริ่มต้น10,000 กว่าบาทขึ้นไป 80,000 กว่าก็มีเป็นเกือบแสน
ไอ้ถ้ายกคูนี่เอา47,000ยกคูเอาตัวละ23,500
คู่23,500 47,000ครับ ถ้าตัวนอนอยู่นี่เลยครับ
ตัวน้อยหัวน้อย17,500
บาม 17,500
ครับ
บามันเนาะครับเนี่ยเนาะ
มามั่น
บามันหมดครับอยู่ประมาณ10กว่าถึง20 กว่าครับโอ้ตัวนี้สวย บามันบามัน สนใจวัวเพชรบูรณ์ สั่งซื้อได้ครับติดต่อได้ครับ ตามมีเบอร์โทรศัพท์บ่
หนังไอ้ล็อกเล่นแมว
แต่มัน โอ้ปลาถู
เออวัวเขาเลี้ยงอยู่บนเขา
มาจากบ้านไหนครับ
แต่ละวิ่ง
โอ้ มีเบอร์โทรป่ะครับมีเบอร์โทรติดต่อป่ะ
มี
เบอร์ยังครับ
080
080
842
842
8375
8375ติดต่อมาได้ครับวัวเพชรบูรณ์
เจ้าของชื่อสม อาสม
ตาสมครับ
สมละวิ่ง
บ้านละวิง ตาสมบ้านละวิงครับติดต่อมาได้ครับ วัว
ควายก็มี
บามัน ควายก็มี
ผู้มีตัวเมียมีวัวมี
ครับมีควายมีวัวครับติดต่อมาได้ครับ วัวละวิง บ้านละวิง แต่ตัวนี้มันสวยนะ หัวรุ่นๆครับเนี่ย 16,000 17,000 20,000 กว่า อยู่ประมาณนี้ครับราคาวัวเพชรบูรณ์ วัวเยอะครับ20,000-30,000 20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท
ฟัง มา ใหญ่ ใหญ่
เจาะหูดัง
สองคน เดี๋ยวไม่ไหวว่ะ ไปไหม ตัดทีเดียวแล้วมั้งเดี๋ยวเอามันออกก่อน นอนซะนอนซะมันนอน
เอาท่านี้นะเอาท่านี้เอา
อันนี้สวยเอา
หวาดเสียว
เมียผมคอครับ
นี่น่าจะ30,000 กว่าบาทครับ 35,000
เอาจริงแล้วหมดตัวเนี่ย
500เอง ขึ้นดู มีจะมีอะไร รับประกัน เดี๋ยวประมาณจะส่งราคามัน พอได้อีกสักไหม ให้มารถ